สวัสดีค่ะ หงนะคะ หงก็ได้มาเปลี่ยนเสียงและกอกระเดือกกับคุณหมออนุมาที่โรงพยาบาลยันฮีไปแล้วเกือบ 2 เดือนนะคะ จะเห็นได้ว่าเสียงตอนนี้ค่อนข้างเล็ก มีความละมุนเป็นผู้หญิงมากขึ้นค่ะ หลังจากที่เปลี่ยนเสียงไปแล้ว ผลลัพธ์เป็นที่น่าพึงพอใจมากเลยค่ะ หลายๆ คนรอบข้างก็ทักว่าไปทำอะไรมาเสียงถึงเปลี่ยน ฟังดูดูละมุนขึ้นเยอะเลย บริเวณที่กอกระเดือกไปแล้ว ก็ค่อนข้างเรียบเนียนเลยค่ะ สวยเนียนไม่โป๊เลยค่ะใครอยากรู้ว่าเสียงก่อนหน้านี้เป็นยังไงไปชมกันได้เลยค่ะ
วันนี้หงก็มีนัดเปลี่ยนเสียงกับคุณหมออนุมานะคะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เสียงของหงค่อนข้างทุ้มต่ำดูมีความเป็นผู้ชายหงก็เลยอยากที่จะเปลี่ยนเสียงให้ดูเล็กหวานดูละมุนดูเป็นผู้หญิงมากยิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับน้องหงนะคะ เสียงของน้องหงห้าวใหญ่และก็ทุ้มต่ำค่ะ เหมือนเสียงของผู้ชายทั่วไป ซึ่งเวลาน้องหงพูดออกมาเนี่ยจะขัดกับรูปร่างภายนอกของน้องหงเขามากเลย น้องหงเขาก็เลยอยากที่จะมาผ่าตัดแก้ไขจุดนี้นะคะ จากการที่เราส่องกล้องตรวจสายเสียงด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ให้น้องหงเนี่ยก็จะพบว่าทั้งกล่องเสียงของน้องหงเอง แล้วก็เส้นเสียงของน้องหงเองเนี่ยนะคะ หนาใหญ่เหมือนเส้นเสียงของผู้ชายทั่วไปนะคะ เลยต้องมีการแก้ไขให้เส้นเสียงน้องเขาไปเป็นเหมือนผู้หญิง เสียงจะได้ออกมาเหมือนผู้หญิงนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ จะเห็นได้ว่าเสียงก่อนทำของหงจะมีความค่อนข้าง
ทุ้มต่ำ
ดูมีความเป็นผู้ชาย แต่ตอนนี้พูดได้เลยค่ะว่าสวยยันเสียงที่แท้จริง แต่ขอย้ำอีกรอบนะคะว่า อันนี้เป็นเสียงที่ทำมาเกือบ 2 เดือนแล้วนะคะ เสียงก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับค่ะ อยากจะฝากถึงใครหลายๆ คนที่ต้องการที่จะเปลี่ยนเสียง ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนเสียงจากชายเป็นหญิง หรือมีปัญหาเสียงแหบ ก็สามารถมาปรึกษากับคุณหมอที่โรงพยาบาลยันฮีได้ก่อนเลยนะคะ ที่นี่ตอบโจทย์มากสำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนเสียงนะคะ เพราะจะได้ผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจและมั่นใจกับเสียงใหม่อย่างที่ใจต้องการนะคะ หากใครสนใจก็สามารถติดต่อตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ค่ะนอกจากเปลี่ยนเสียงแล้ว ที่นี่ยังมีบริการเรื่องแปลงเพศ จิตแพทย์ การเทคฮอร์โมน เรียกได้ว่าครบจบที่ยันฮีเลยค่ะ